ง
เอาดิเอาดิเอามีอะไรมีอะไร
อ่ะ สำหรับเรื่องของดีเจแมนแล้วก็ใบเตยก่อน ดีเจแมนทำไมคะพี่
ไม่รู้เอาดิ
ดีเจแมนเนี่ยนะคือจริงๆแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าคุณใบเตยเนี่ยเขามีเรื่องเยอะ
ครับ
มีหลายอย่างมากเลยคือจะทำอะไรก็ตามก็จะโดนแบบมีทั้งแฟนแอนตี้บ้างแหละเปลี่ยนชื่อแล้วก็โดนแบบไปเมาส์ต่อว่าต่อขานอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราก็เลยต้องไปถามหน่อยค่ะว่าเป็นห่วงไหมแล้วก็จะสั่งให้คุณใบเตยเนี่ยเขาเลิกเล่น IG เลยหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ก็โดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยใน
ครับ
IG แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องบวชนั่นเองค่ะบอกว่า
ฮะ
plan ว่าจะบวชเดือนเมษายนปีหน้า
ฮะ
plan นี้ยังอยู่ดีไหม
ครับ
หรือว่ามี plan ใหม่ว่าบวชเสร็จแล้วจะเบียดต่อเลยคือแต่งต่อเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรอย่างนี้ไปเจอดีเจแมนค่ะใส่แว่นหล่อถาม
ครับ ครับ
ไม่น่าจะเกินเมษาปีหน้า
หน่อย
บวชใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีดูสถานที่วัดเวิร์ด
ดูฮะดูว่าชนะสงครามไหม
อย่างนี้คนถือหมอนก็ต้องเป็นน้องใบเตย
ก็ถ้าเตยว่างก็ต้องถือถ้าไม่ว่างก็อาจจะเป็นคนอื่นถือ <laughs> คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็บอกน้องไปแล้ว
บอกแล้วฮะแต่ก็ต้องดูวัน
แล้วหลังจากบวชเสร็จจะทำเรื่องราวแต่งงาน
ยังครับยังครับผมก็ต้องทำหน้าที่ของลูกผู้ชายฮะดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวผมด้วย
อย่างนี้ก็แสดงว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้เห็นงานแต่ง
ยังแน่นอนครับยังแน่นอนปีหน้ายัง
ที่ผ่านมาใบเตยค่อนข้างเจอข่าวเยอะมากเลย
ครับ
ล่าสุดน้องก็เพิ่งออกมาเคลียร์ไป
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันหนักขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
พี่แมนก็ให้กำลังใจน้องตลอด
ตลอดครับตลอด คือผมไม่ได้โดนเองแต่ผมรู้สึกว่า บางทีมันก็หนักสำหรับผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งผมก็บอกเขาแล้วนี่ไงว่าตัวอย่างเนี่ยคนที่โดนมากกับเขาเหลือก็เยอะแยะไปหมดครับก็ให้ดูไม่มีอะไรมากไม่ต้องซีเรียสเพราะเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ก่อนหน้านี้น้องเคยบอกว่าน้องจะไม่เลิกเล่น IG อะไรเงี้ยเราเคยมีแนะนำไหมแบบว่าใบเตยพัก
ผมเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงนะไอเราอะเลิกมันก็ได้นะคือผู้หญิงเนี่ยอยู่กับเพื่อนกินขนมไปเที่ยวคืออัพแบบจนแบบเยอะอะเขาเป็นผู้หญิงผมเห็นผู้หญิงหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้ก็บอกเขาว่าไม่ต้องเลิกหรอกครับเพราะว่าเรามายังไงก็มาอย่างนั้น
นะฮะคืองานนี้เป็นงานคอนเสิร์ต Love and Share ครั้งที่ 3 ซึ่งงานนี้เป็นงานคอนเสิร์ตการกุศลของคลื่นที่ดีเจแมนเขาเองเนี่ยทำงานอยู่เพราะฉะนั้นคุณใบเตยยังไงเขาก็ต้องไปให้กำลังใจอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ ก็ไปให้กำลังใจ นี่ไงพอไปให้กำลังใจเราก็เลยจับสัมภาษณ์คู่กันเลย
พี่แมนนี่เคยประกวด AF ด้วยนะ AF4
อ๋อเหรอ
อยู่ในบ้านเหมือนกัน
อ๋อตายแล้วตายแล้ว
อ่ะถามแมนแล้วก็ต้องไปถามใบเตย
จ้านี่ไง
นะครับผมนะฮะ
ดูสิ
ก็ควงงานทั้งทีออกงานทั้งทีนะคุณใบเตยเนี่ยก็ จะไม่มาให้กำลังใจถึงที่ได้ยังไงนะฮะงานนี้มีหอบดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ นักข่าวเจอทีไรก็ต้องจ่อไมค์ถามแหละเรื่องไอจีจงกลายเป็นข่าวต้องเปลี่ยนประเด็นกระทันหันเพราะคุณใบเตยเองเนี่ยเพิ่งจะขับรถไปแลนด์มาร์คต้อง
ซ่านแรงมาคือเขาอะขับรถไปมีอุบัติเหตุ ที่ พุ่งชนสิ่งก่อสร้าง
วันนี้เหรอ อ้าวไปชนกับใคร อ้าว ไม่รู้เรื่องเลยอ้าวรถชนจริงเหรอ
ใช่
แล้วยังไงอะใครผิดใครถูก
ข้างหน้าเละหมดเลยค่ะ ไม่มีใครผิดใครถูกหนุ่มไปนั่นเขาเองคือเลี้ยวแบบรีบมากว่าแบบกลัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีใครบาดเจ็บเนาะ
คู่กรณีตอนนี้จะเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่มีค่ะ ก็ทำของเขาเสียหายเขาแบบตั้งอยู่ดีๆ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนไว้กั้นสถานที่ก่อสร้างเงี้ยไปแต่ก็พุ่งไปเต็มๆเลยค่ะก็เลย
อ๋อไม่มีคู่กรณีคือชนกับมโนว่างั้นเถอะผมไม่คิดว่าจะมีวันนี้เพราะว่าน่าจะเป็นตั้งนานแล้วครับการขับรถของนางนี่แย่มากแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเอาละละฟาดเคราะห์สักที ไม่ค่อยระวังเลยฮะผู้หญิงครับเป็นเรื่องแต่ว่าไม่เป็นไรก็โอเคแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าน่าจะพาไปเรียนขับรถมากกว่า ไม่ต้องปลอบขวัญอะไรมากมาย
นานๆเห็นจะมีช็อตหวานอย่างนี้บ้างสักทีหนึ่งเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ไม่อยากไปฟัง
ไม่ต้องถามเจ้าตัว
ดีครับก็บอกเขาเขาก็รีบมาเลยบอกในงานการกุศลนะของขึ้นการปลาขึ้นปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เต็มที่ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยระหว่างการเดินทางที่จะมาให้กำลังใจดีเจแมนเนี่ยนะคะ คุณใบเตยเนี่ยเขาก็เอาเบนซ์เนี่ยไปเสยกับสิ่งก่อสร้างที่ไม่โชคดีว่าไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนะ แต่ว่าเนี่ยกันชนด้านหน้ารถก็แบบว่าพังประมาณนั้นนั่นแหละแต่ก็โชคดีนั่นแหละอย่างที่บอกค่ะคุณดูสิ happy happy กันไป
โดนด่าเรื่องอะไรเรื่องไอซ์บักเก็ตอีกเหรอ
โดนเมาส์ตลอดไง ส่วนใหญ่นะจ๊ะอ่ะก็ผ่านไปสำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะพี่บอย
ครับผมมาช่วงนี้รักดอกจึงหยอกเล่น
อะไรพี่
ช่วง
โอ้เหรอรักดอกจึงหยอกเล่นน่ะอ่ะไปดูกัน
จริงหยอกเล่น One two three four five I love you six seven and nine I love you โอ้ยถ้าจะหลอกกันสักขนาดนี้ ไม่รักเดียนก็คงจะทนไม่ไหวแน่ๆเลยค่ะ งั้นภารกิจแรกของเดียนวันนี้ เดียนจะพาไปเกาะติดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต Give Me Five กับสุดหล่อขั้นเทพ หนุ่มณเดชน์หนุ่มมาริโอ พี่เวีย เคน และเจมส์มาร์และเอิมปีเอซุปเปอร์ใจของเรา <laughs> ไม่รู้ว่างานนี้มีเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าอะคะ
เขาบอกว่ากินน้ำค้างก็ดีนะครับน้องโอ้ น้ำค้างน้องโอ้รู้จักน้ำค้างเปล่าที่ตอนเช้าอะครับที่แบบว่ามันยังไม่เดินดวงอาทิตย์อะ เนี่ยเสียงพี่เอทุกวันนี้กินน้ำค้างทุกวันนี้กินน้ำค้างน้ำค้างน้ำค้าง ทองแดงอะไม่ได้รถกินแล้วเสียงเป็นทองแดงอะน้องโอ้ ใครมีสูตรอะไรแนะนำให้โอ้เสียงกังวานสวยหวานเพราะก็เชิญได้นะครับตอนนี้น้องโอ้จะทำทุกอย่าง
ผมขอทางพี่ชอตเพิ่มลำโพงให้โอด้วย เรื่องของพลังเสียง
มาต่อกันที่หนุ่มติสอารมณ์ดีอย่างหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์กันบ้าง เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ดูเหมือนจะมีโลโก้ GTH แปะอยู่ที่หน้าผากตลอดเวลา งานนี้นักข่าวก็เลยลองแยบๆถามดูหน่อยว่า ไม่คิดจะเล่นให้หนังค่ายอื่นบ้างหรือไงจ๊ะ
ครับรู้สึกดี
นอกค่ายติดต่ออะไรที่ซันนี่
มีครับผมมีบ้างครับผมก็มีที่คุยไว้แต่ว่ายังไม่ชัวร์ก็มีของที่มีไฝใต้ตาชื่อเลยนะ ไอ้จอยนันดาครับผมครับผม
เอาเป็นว่าเรื่องงานจบไปค่ะ จบปึ้งนะคะ เพราะสิ่งที่เดียนอยากรู้จริง ๆ นั้นก็คือ ได้ข่าวมาว่าครั้งที่แล้วให้สัมภาษณ์ว่าตอนเด็กๆนั้นเคยไม่แมนมาก่อน งานนี้เจ๊เลยส่งคำถามเด็ดไปว่า
ยังชอบผู้หญิงไหมครับ
ไงดีผมบอกแม่ไงดีเนี่ยนี่ถามจริงๆเหรอครับผม
มันมีข่าวมาอย่างเงี้ย
ครับคอยแล้วผมพูดก็ล้อเล่นนะครับไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยแต่มันเลิกแล้วครับดันกินข้าวเหนียวไปมันเลิกมันหายเลยผมว่า กินป .4 ป.4 ผมยังเป็นอยู่เลยนะป.4 มันเป็นนะครับแล้วกินข้าวเหนียวไปหายเลยซวย เสียดายไม่งั้นป่านนี้เป็นยาวมาแล้วเสียดายมากเลย
คนเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องจริง
ยังมีคนคิดว่าเป็นเรื่องจริงอีกครับก็แล้วแต่ตลกดีมีคนให้กำลังใจเต็มเลยครับผมเลยอุ้ยดีจังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผู้หญิงเขาจะเข้าใจผิดว่า
ไม่เป็นไรเขาจะผิดได้ครับผมไม่เป็นไรครับแม่ผมเริ่มเดินมาตบไหล่นะครับบอกว่าลูกจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรนะลูกผมจะบอกเฉยๆว่าข้าวเหนียวรักษาได้ทุกอย่างจริงๆครับผม ลองดูนะครับปั้นซะขนาดนี้กินหายเลยฮะทุกอย่าง
แหมนี่ก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าข้าวเหนียวรักษาได้ทุกโรค ว้าวแหมเผลอแวบแป๊บเดียวหมดเวลาซะอีกแล้วล่ะค่ะ เดียนยังฟินกับหนุ่มๆอยู่เลยอ่ะ แต่เอาเป็นว่าคราวหน้าเดียนจะไปป่วนที่ไหนห้ามพลาดแต่ต้องไม่โกรธเพราะรักดอกจึงหยอกเล่น
เสียงอย่างนี้จะไม่มีแล้วนะ
รักดอกจึงหยอกเล่นนะ
และอีกอย่างหนึ่งพี่เอจ๋า
ทำไมคะ
สัมภาษณ์กระเป๋าวางก่อนก็ได้ ผมว่ามันทำให้ไม่มองพี่เออะ
อ๋อมองแต่กระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ช่วงหน้าครับผมรอได้ไอเดียฮะราเมงแกงกะหรี่แกะครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ